เอาละครับสำหรับการทำ motion tracking นะครับ วิธีการก็คือเราจะเอาแท็กนะครับไปกำหนดว่าต้องการให้เอาข้อความหรือว่า emotion นะครับเอาไปใส่ตรงไหนของวิดีโอนั่นเองนะครับ หลักๆ เราก็เตรียมวิดีโอของเราก่อนนะครับ วิดีโอนะครับแล้วก็รูปภาพที่เราต้องการจะใส่นะครับ หรืออาจจะเป็นข้อความก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะสาธิตเป็นการเอารูปภาพ PNG มาใส่ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ให้เราเอาวิดีโอเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอของเรานะครับ ตรงนี้ผมจะทำ example ให้ดู 5 วินาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาน้องหมาเข้ามานะครับ รูปที่เราต้องการจะใส่นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ย่อขนาดให้มันพอดีกับหัว น้องเขาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นวิดีโอ น้องเด็กนักเรียนนะครับ เต้นตอนงานกีฬาสีนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาวิดีโอเอาน้อง หมาตัวนี้นะครับ เอามาบังหน้าเขานั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกที่วิดีโอ 2 ครั้งนะครับ หรือว่าคลิกขวานะครับ คลิกขวานะ แล้วมันจะมีคำว่า motion tracking นี่ครับ motion tracking นะครับ หรือกดคีย์ลัดคือ Alt X นะครับสำหรับผมจะคลิกตรงที่วิดีโอ 2 ครั้งนะครับ คลิกซ้ายนะ มันจะขึ้นตัวนี้มาให้เลือกนะครับ แล้วก็เราก็ติ๊กที่ motion tracking ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมมันจะขึ้นกรอบ tracking ตัวนี้นะครับ ถ้าวิดีโอของเรานะครับ มันเป็นเฟรมเล็กๆ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่าจะเอา track ตรงไหนนะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะ แล้วก็มาที่ zoom level นะครับ แล้วก็อาจจะปรับสัก 100% ก็ได้นะครับ มันก็จะขยายซูมใหญ่ขึ้นมาเองนะครับ เหมือนซูมรูปเลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ปรับ tracking ของเรานะครับ ให้ตรงหน้าหรือว่าจุดที่เราต้องการจะ track นั่นเองนะครับของผมก็ต้องการ track หน้าน้องเขาเลยนะครับ ผมก็ไว้สักตรงกลางนี้เลยแล้วกันนะครับ หลังจากกำหนดจุด track เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ start tracking นะครับ กดนะครับ หลังจากนั้นรอเขาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราลอง play ดูก่อนนะครับ ว่ากรอบมันตรงไหมนะครับ เท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับ track ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมมันจะขึ้น none ตัวนี้นะครับ none ตัวเนี้ยให้เราเลือกชื่อไฟล์ที่เราจะต้องการเอามาใส่ track นี่เองครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ 2214 dog นะครับ face icon นะครับ ผมว่า 2214 dog face icon นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วตัวนี้ก็กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นลอง ติ๊กที่เราซ่อนออกนะครับ ซ่อนออกนะ แล้วก็ลองมากดดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา zoom level เป็นฟิตก่อนนะครับ อันนี้ก็เอาตัวนี้ใส่นะครับ โอเค จะลองเล่นให้ดูนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ motion tracking ติดตามจุดที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเพย์ดูอีกทีนึงนะฮะ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยตรงไหนทำไม่ได้ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัดจบแบบละครไทย สวัสดีครับ
In the trap light.